ออกกำลังกายหน่อยอ้วน อุ้ย เดินเล่นหน้าบ้านว้า <laughs> ทำอะไรเอือ อายเจ้านะอ้วนนะอุ้ยอายเจ้านะ เดิน โอ้โห เอ้า สะดุด นะ เดินเล่น มาเร็ว พอยัง พอยังอ้วน <laughs> สฟิงสฟิงอยู่สฟิงอยู่ใน พอยังอ้วนจะได้เอาเข้าบ้าน มา โอ้โหดู นี่ดูตูดชี้เออ อ้าว ไอ้อ้วนเลย เออไม่ทั่วเลยระวังเหยียบ มามาลูกมาเข้าบ้านได้ละเร็ว เร็ว ยังอีก เข้าบ้านเถอะ ไปเข้าบ้าน มาเข้าบ้านมา เออเก่งมากเออเก่งมากมาเดินตามมา เก่งมากเก่งมากมาลูกมาเร็วทางนี้อ้วนมาค่ะ ทางนี้เก่งมากเด็กมานี่มานี่ทางนี้เข้าบ้านเร็ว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 อ่ะเร็วเร็วมาเข้าบ้านเก่งมากมาเข้าบ้านเข้าบ้านเก่งมาก โอ้โหเก่งจริงๆเลย มา ดีมากเลยเข้าบ้าน